สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำ รถนะครับ ยี่ห้อ SAAB รถสวีเดนนะครับ SAAB 9,000 แรงตั้งแต่เกิดนะครับ มีเทอร์โบนะครับ ตัวนี้ สภาพแบบนี้ ไม่ได้คุยนะครับ1 ใน 10ของประเทศเลยครับ สภาพแบบนี้ หายากครับ แม็กเดิม SAAB สี สวยสีเดิมนะครับ เกือบทุกชิ้นนะครับ มีที่ปัด หิมะนะครับ คงจะไม่ได้ใช้ครับบ้านเราไม่มีนะครับ ดูสภาพสีนะครับ รถมือเดียวนะครับ เจ้าสัวใช้เองคนมีตังค์ ตอนป้ายแดง2 ล้านกว่านะครับ ดูข้างในนะครับชม เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้า ดูเอกลักษณ์เบาะนะครับ เหมือนเบาะเครื่องบินนะครับ เพราะ SAAB ผลิตเครื่องบินด้วยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำลายไม้ไม่มีแตก ถุงลมคู่หน้าระบบเบรก ABS หายากครับสภาพแบบนี้ เบาะไม่มีขาดเลยครับ สุดยอด ไม่มีแล้วครับ ถึงมีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะครับ สภาพแบบนี้ สวยสุดๆ top speed 220 0 ถึง 100 ภายใน 8 วิ มาลองขับ กันได้นะครับ ราคาคุ้มสุดๆครับ ดูเพจป้าย ทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับ สวยมาก สภาพนางฟ้าเลยครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ